สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มหนึ่งจะมานำเสนอโครงงานเครื่องวัดค่า pH ในตู้ปลา โดยมีสมาชิกดังนี้ 1. นายภูมิพัฒน์ วงศา เลขที่ 7 2. นายปณวิทย์ เจริญราชลักษณ์ เลขที่ 19 3. นางสาวณัฐธิดา แสนติยศ เลขที่ 24 4. นางสาววรัชยา วงศ์วรรณ เลขที่ 28 5. นางสาวธีรากานต์ ใจมา เลขที่ 35 และ 6. นางสาวสุพิชฌาย์ ศิริชุมชัย เลขที่ 36 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4.14 ค่ะ
ที่มาและความสำคัญ โครงงานนี้มีที่มาเนื่องจากคณะผู้จัดทำได้ประสบพบเจอปัญหาปลาที่เลี้ยงไว้ในตู้ปลาได้ตายลง ทางคณะผู้จัดทำจึงได้ตั้งสมมติฐานได้ดังต่อไปนี้ คือ การที่น้ำในตู้ปลาไม่สะอาด หรือมีค่า pH มากหรือน้อยเกินปกติ ไม่เหมาะกับการดำรงชีวิตของปลา การที่อุณหภูมิไม่เหมาะสมอาจส่งผลทำให้ปลาในตู้ปลาเครียดได้ การให้อาหารที่มากเกินความต้องการของปลาอาจส่งผลทำให้คุณภาพของน้ำย่ำแย่ลง การใช้สารเคมีในน้ำที่ไม่เหมาะสมทำให้คุณภาพของน้ำเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว โดยเมื่อตั้งสมมติฐานได้ดังต่อไปนี้ ทางคณะผู้จัดทำจึงได้ทำการทดลองแก้ไขสภาพแวดล้อม และคุณภาพของน้ำตามสมมติฐานได้ไว้ทีละสมมติฐาน และจากการทดลองที่ได้รวบรวมข้อมูลและสืบค้นมาทำให้คณะผู้จัดทำสามารถสรุปได้ว่าสาเหตุที่ทำให้ปลาในตู้ปลาตาย นั้นอาจมีสาเหตุหลักๆ มาจากค่า pH ของตู้ปลาไม่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของตู้ปลา ส่งผลทำให้ปลาในตู้ปลาได้เสียชีวิตลง
ซึ่งจากการสังเกตแล้วก็พบว่าข้อมูลที่ได้รับนั้นเป็นความจริง เนื่องจากภายในตู้ปลาของทางคณะผู้จัดทำนั้น ได้เลี้ยงปลาหลากหลายสายพันธุ์ จากการสำรวจข้อมูลแล้ว คณะผู้จัดทำได้ค้นพบว่าปลาแต่ละชนิดนั้นมีการดำรงชีวิตในน้ำที่มีค่า pH ต่างกัน ดังนั้นการที่นำปลาหลากหลายสายพันธุ์มาเลี้ยงดูไว้ในตู้ปลาเดียวกัน จึงทำให้ปลาบางชนิดที่ดำรงอยู่ในค่า pH ต่างออกไปตายลง ทางผู้จัดทำจึงได้จัดทำโครงงานเครื่องวัดค่า pH มาโดยประการนี้ โดยปกติแล้ว การที่จะตรวจสอบค่า pH ของน้ำนั้น คนส่วนใหญ่จะนิยมใช้กระดาษลิตมัสหรือ Universal Indicator ซึ่งในการเลี้ยงปลานั้นจำเป็นที่จะต้องมีการตรวจสอบคุณภาพน้ำหรือค่า pH เป็นประจำ และการใช้กระดาษลิตมัสหรือ Universal Indicator เป็นประจำนั้นทำให้ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงปลาสูงขึ้น ซึ่งทางคณะผู้จัดทำได้เล็งเห็นถึงปัญหานี้ จึงเป็นที่มาและวัตถุประสงค์ในการจัดทำโครงงานนี้ขึ้นมา โดยเครื่องวัดค่า pH ในตู้ปลาที่คณะผู้จัดทำจัดทำขึ้นมานั้น จะสามารถแสดงผลของการวัดค่า pH ในตู้ปลาตลอดเวลา เพื่ออำนวยความสะดวกสบายแก่ผู้ใช้งานค่ะ
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อช่วยวัดระดับค่า pH ในน้ำที่มีปลาอาศัยอยู่ไม่ให้มากหรือน้อยเกินไป ให้มีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของปลามากที่สุด 2. ได้รับอุปกรณ์วัดค่า pH ขนาดพกพา เพื่อใช้กับตู้ปลา 3. เพื่อฝึกปฏิบัติการใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมในการสร้างโครงงานนวัตกรรมใหม่ 4. เพื่อฝึกความสามารถในการออกแบบสร้างสรรค์โมเดล ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. ได้นวัตกรรมใหม่คือเครื่องวัดค่า pH ในตู้ปลาที่สามารถวัดค่า pH ในตู้ปลาและแสดงผลบนแอปพลิเคชันได้เพื่อความสะดวกแก่ผู้ใช้งานให้สามารถติดตามผลการวัดค่า pH ได้ตลอดเวลา 2. เพื่อนำความรู้ที่ได้เรียนมาในรายวิชาวิทยาการคำนวณและรายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยี มาใช้ร่วมกับกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมในการสร้างสรรค์โครงงานนวัตกรรมใหม่ 3. ความพึงพอใจของผู้ใช้งานที่ได้ใช้เครื่องวัดค่า pH ในตู้ปลา และคำวิจารณ์จากผู้ใช้งานที่ได้รับเพื่อนำมาปรับปรุงโครงงานให้ดีขึ้น
การออกแบบชิ้นงาน เราจะทำโมเดลให้มีลักษณะในรูปแบบของตู้ปลา ในส่วนฐานจะใช้ทรายตกแต่งสีเหลืองโรยบนแผ่นไม้ เพื่อทำเป็นฐานของตู้ปลา ในส่วนของตกแต่ง ต่อไปจะเป็นผังการทำงานหรือว่า flow chart ค่ะ เริ่มแรกเราจะสังเกตปัญหาและตั้งสมมติฐานสาเหตุที่อาจทำให้ปลาตาย ต่อไปจะทำการวิเคราะห์ผลการทดลองและสรุปผล ซึ่งจะพบว่าสาเหตุหลักคือการที่ในตู้ปลามีค่า pH ที่ไม่เหมาะสม จะทำการออกแบบและพัฒนาอุปกรณ์วัดค่า pH ทดสอบการใช้งานและปรับปรุงตามข้อเสนอแนะ สุดท้ายจะทำการสรุปผลงานค่ะ
ต่อมาคือขั้นตอนการจัดทำค่ะ ขั้นที่ 1 ออกแบบชิ้นงานโมเดล ขั้นที่ 2 จัดทำและตกแต่งชิ้นงาน ขั้นที่ 3 เขียนโค้ดด้วยโปรแกรม Arduino IDE ขั้นที่ 4 ประกอบบอร์ดและเครื่องวัดค่า pH ขั้นที่ 5 ประกอบบอร์ดเข้ากับชิ้นงานค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องวัดค่า pH ในตู้ปลาของเรากันนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือเครื่องวัดค่า pH ในตู้ปลานะคะ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ โดยเราจะต้องมีอุปกรณ์เสริมก็คือ
power bank ค่ะ โดย power bank นะคะ จะเป็นแหล่งพลังงานให้แก่เครื่องวัดค่า pH ของเราค่ะ และสิ่งที่สองที่ต้องมีในการใช้งานเครื่องวัดค่า pH ของเราก็คือสาย USB ค่ะ โดยสาย USB นะคะ จะทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างเครื่องวัดค่า pH และบอร์ด Arduino ที่เราเขียนค่ะ และในการทดสอบวันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นนมค่ะ และเป็นน้ำส้มสายชูค่ะ สำหรับขั้นตอนการใช้งานเครื่องวัดค่า pH ของเรานะคะ ขั้นตอนที่ 1 คือ เราต้องนำสาย USB นะคะ และนำบริเวณตรงนี้ของสาย USB เสียบเข้ากับบอร์ด Arduino ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำบริเวณปลายอีกข้างหนึ่งของสาย USB นะคะ เชื่อมต่อเข้ากับ power bank ค่ะ โดยสาย USB และ power bank จะให้พลังงานแก่บอร์ด Arduino ของเรานะคะ เมื่อเราเสียบแล้วหน้าจอแสดงผลของตัวเครื่องวัดค่า pH ของเราจะขึ้นตัวเลขมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะเปิดตัวกระเปาะของเครื่องวัดค่า pH นะคะ หลังจากนั้นนำไปจุ่มสารที่เราต้องการวัดค่า pH ค่ะ โดยในการทดสอบครั้งนี้นะคะ เราจะใช้เป็นนมและน้ำส้มสายชูค่ะ จุ่มตัวเครื่องวัดค่า pH ลงไปนะคะ โดยนี้จะเป็นการทดสอบวัดค่า pH ของน้ำนมนะคะ และค่า pH ที่เราวัดได้จะแสดงผลผ่านหน้าจอแสดงผลตรงนี้นะคะ จากการทดสอบนะคะ เราจะเห็นได้ว่าค่า pH ของนมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5.41 ค่ะ ต่อไปเรามาทดสอบค่า pH ของน้ำส้มสายชูกันนะคะ เราจะทำการจุ่มเครื่องวัดค่า pH ลงไปในน้ำส้มสายชูนะคะ จากหน้าจอแสดงผลนะคะ เราจะเห็นได้ว่าค่า pH ของน้ำส้มสายชูคือ 2.78 ค่ะ ซึ่งมีความคลาดเคลื่อนจากค่า pH ที่วัดได้จาก pH meter เราขอจบวิธีการสาธิตการใช้งานเครื่องวัดค่า pH ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
การสรุปผล จากการทดลองสรุปผลได้ว่า เครื่องวัดระดับค่า pH ในตู้ปลาจะแสดงผลเลขของค่า pH ที่เป็นตัวเลขบอกความเข้มข้น ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อคนที่เลี้ยงปลาและต้องการควบคุมระดับค่า pH การวิเคราะห์ผล จากการทดลองวิเคราะห์ผลได้ว่า จากการทดลอง 10 ครั้ง พบว่าเมื่อนำตัวอย่างน้ำใส่ลงในเครื่องตรวจจับ ได้เลขที่คงที่อยู่ 8 ครั้ง และอีก 2 ครั้งได้เลขที่ไม่คงที่ ซึ่งอาจทำให้เกิดการปรับค่าสมดุล pH ไม่ตรงตามที่ต้องการ
ข้อเสนอแนะ 1. พัฒนาระบบเซ็นเซอร์ให้มีความแม่นยำต่อการตรวจวัดค่า pH 2. เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานของอุปกรณ์ สุดท้ายนี้กลุ่มพวกเราเครื่องวัดค่า pH ในตู้ปลาขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบ